ดาวอาทิตย์สถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง มีความเฉลียวฉลาดมีการศึกษาดีมีเกียรติและยศ สอง เป็นที่เชื่อถือของคนทั้งหลายและจะมีบุตรดี ดาวจันทร์สถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง มีสติปัญญาความรู้ สอง จะตั้งตัวได้เป็นหลักฐานเพราะความรู้ความสามารถ สาม เป็นคนเข้าใจในการใช้คำพูด สี่ มีบุตรดี ห้า เป็นคนเจ้าสำราญชอบฟุ้งเฟ้อ ดาวอังคารสถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนที่มุมานะต่อการก้าวหน้ามีหัวคิดที่ดีในการประกอบอาชีพ สอง มีอารมณ์รุนแรง สาม สนใจในเรื่องหลังฉากของบุคคล สี่ ถนัดในแผนการที่ใช้อุบายลับๆ ดาวพุธสถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนเจ้าปัญญาเจ้ามารยา สอง สามารถใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์แก่ตน สาม ภาคเพียรในการศึกษา ดาวพฤหัสสถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นพิเศษมีญาณประจำใจโดยธรรมชาติ สอง เป็นคนที่มีโชคดีเสมอ สาม เหมาะกับการในด้านกฎหมาย สี่ สามารถใช้คำพูดให้เป็นที่นับถือของคนทั้งหลาย ดาวศุกร์สถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง อารมณ์วุ่นอยู่แต่ในเรื่องเพศตรงข้าม สอง มักจะมีเรื่องยุ่งยากในครอบครัว สาม มีความสามารถในการใช้สติปัญญาเพื่อประกอบงานอาชีพ สี่ ฉลาดในการโต้ตอบชอบทำตนเป็นคนปิดทองหลังพระ ดาวเสาร์สถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง มักจะไม่ได้รับความสนใจในเรื่องบุตร สอง ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อการเอาใจต่อเพื่อนต่างเพศ สาม ชอบบำเพ็ญตนด้วยความเข้มแข็งต่องานในด้านสาธารณประโยชน์ ดาวราหูสถิตภพปุตตะลัคนาสถิตราศีเมษ หนึ่ง เป็นคนที่มีลักษณะโง่แกมหยิ่งและไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สอง ใช้คำพูดไม่สมควรจิตใจขุ่นมัวตลอดเวลา สาม มักจะได้รับความยุ่งยากจากบุตร หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ